ลมแห้งคักแห้งแน่ฝนมาอีกแล้ว ตกทุกวันทุกวัน สรุปบ่ได้ขายหรอกพี่น้องเบิ่งลมแห้งจนว่าไอ้นี่คว่ำฝนตกอีกแล้ว สรุปฟาวอีกตามเคยวันนี้ไม่ได้ขายอีกตามเคยค่ะ ทุกคนจำเป็นต้องปิดร้านเหมือนเดิม สงสัยสิปิดยาวล่ะค่ะพี่น้องรอบนี้ ลงทุนไปศูนย์เปล่าอีกแล้วคุณนะฝน ฝนบวกกับเศรษฐกิจ วันนี้ย่างแค่สิบไม้อีก ถ้าสิบไม้ไม่ได้ขาย ก็เป็นอาหารเจ้าตูบอีกแหละพี่น้องอืม